หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์พระครูบอกว่าไปถ่ายร้านไก่ย่างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปร้านไก่ย่างก็มาที่ทากุยากิก่อนนะครับนี่ เอาคือได้ผ้าแดงแถวบ้านนี่ฮะ
ฮ้อน
<laughs> นะครับต่อออกจากรถนี่บ่นี่แหม
ค่ะ
เต้นตั้งหากบ่เด้อนะครับรถพิเศษนะครับเนี่ยกันฝนกันแดดกันลมได้มาทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย <laughs> ครอบครัวของผู้ทำหรือครอบครัวผู้มาท่านนี่ฮะ
ของแบรนด์เพิ่นอันนี้หัน
โอ้เจ้าของร้านเจ้าของแบรนด์เพิ่นนี่เตี้ย
ผู้น้อยๆเจ้าของแบรนด์เพิ่น
ทากุยากินี่เตี้ยเด้อนะครับโยมมาให้บริการตั้งแต่ตีสองโน้นนะครับ ถวายคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะญาติโยมที่มาทำครัวนะครับ ได้ทานแต่เช้าๆนะครับมื้อแลงก็คือกันบ่มื้อแลงนี่
แรงนี่เป็นกาแฟครับ
มื้อแลงเป็นกาแฟน้ำปะนะตอนก็สิแจ้งยังทากุยากิอีก เด้อยังมีอีกนะครับ ใครจะมานะครับ ยังทันอยู่นะครับ เด้อนี่บ่เจ้าของแบรนด์นี่ผู้น้อยๆนี่บ่เนี่ยนะครับ สังเกตจากเจ้าของแบรนด์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักเลยนะครับ <laughs> ถ้าผอมนี่ใช้ไม่ได้เด้อนะครับนี่ สมบูรณ์นี่แสดงว่าอร่อยจริงๆ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ